วันนี้เราก็จะมาเป็นเซียนหนึ่งวันนะครับเขาให้มาเอามีมให้ มีโพงในห้องน้ำนี่ ดูไว้ดูไว้ดูไว้ดูหน้าตาพานไว้ อ้าว ไปลูกไป ไปทำตะอื่นหลังนะฮะ ไปออกไป ไปทำตะอื่นเด้อ
เอามีดบ่ โอ้ยเห็นพอดีเลยใช่ไหม
มึงหางกำลัง นี่ครับ อุ้ยเขาเรียกว่ามิมโพงพึ่งโพงเนาะ เสียงมาอยู่พิธีมาอยู่ในห้องน้ำเลยนั่งขี้ก็โดนเลยที่นี่ ไปออกไปลูกเขาจะได้ขี่ได้ไปไปทำรังอื่น ไปออกไป บินว่อนเลย หมอ เอาแต่กะละมังกับ เอ่อ อะไรดีวะ ไปลูกไปออกไป ทำเหมือนเซียนเหมือนเรียนมา มาครั้งแรกเลยอะ
เอาบ่
อ๋อ ให้มันเมากัน มันก็เมาแล้วล่ะ อย่าว่าแต่มิมเมาคนก็เมาเพื่อน
ห้องในห้องอาบเนาะ
เมาแล้วเออ เอาอะไรวะเขาอ่ะ
เอาอุปกรณ์
เออ มีน้อยใช่หรอ พอมันเมากี่ชั้นวะเนี่ย กี่ชั้น
อ่า
เอ่อห้าชั้นหกชั้นครับงวดนี้ครับน่าจะเป็นหกหนึ่งหนึ่งหก เพราะนี่หลังน้อย ไปดิลูกออกแล้วออกดี มาเอาแล้วนะ เดี๋ยว เอาแล้วนะ น่าจะเมาแล้วแหละ อ่ะ เราจะขึ้นประเด็นศึกแล้วครับอ่ะ ด่วน โอ้โหดูขังเองไว้ในห้องน้ำคนเดียวด้วย เอาเลยเนาะ เอารังแรกก่อนเลยนะครับ ตรงนี้ครับ ปกติเอาเป็นอ่าอะไรวะ เอาแต่พืชอ่ามิ้มที่ว่าเป็นรัง นี่ครับ ทีละชั้นเลย ก็ใจเย็นๆครับมิมมันเป็นมิมโพงนะครับมันไม่ใช่มิมอะไรครับ เราต้องใจเย็นๆในการเอามัน ไม่งั้นเดี๋ยวจะเอาไม่มัน โอ้โอ้โอ้ย รังที่สามมาแล้ว นี่ครับ
โอ้แสดงว่าเป็นพันอยู่
แน่นๆครับได้มาสามชั้นแล้วอีกสามชั้น อ่า ถือถือให้หน่อยไปไหน ไม่ต้องกลัวแล้วเออถือส่องไว้ มันจะไม่เห็นนะนะ ใจเย็นพูดเนาะ ชั้นที่สี่ กำลังจะลง รวบเลยครับสุดท้ายรวบเลย เอาหก หกหก หกหกหกเฮ้ย
เป็นหน้ามาแทม
เห็นแล้ว เฮ้ยหกหกหก
<laughs> มันออกมาได้มึงอะ
เดี๋ยวมันก็ออก ไป เดี๋ยวเราไปเคลียร์มันออกข้างนอก
มา
มาแล้วครับเรียบร้อยครับทั้งหมดหกชั้น มิ้มโพง ปิดไว้ก่อนนะครับอย่าให้มันออกมา
ปิด ไอ ปิดไฟมันออกไปดู
ของแท้แท้หวา
<laughs>
แต่มึงของจริงมึงของแท้ ไปลูกไปทำรังใหม่ไปทำรังใหม่เด้
กวดอะไรข้างนอกนู่นไปกวดที่อื่น
อ ไปลูกไป
กวดเด็กน้อย จะกวดเด็กน้อย
ไป
มันแน่ไปกวดไปไปเคลียร์ที่อื่น
เดี๋ยวมันก็ไป ไปลูกไป ไปทำรังตะอื่นเด้อ
จักมันมากวดอะไรข้างนอกกวดอยู่ในห้องน้ำมันน่ะ
มันไม่หนี
มันไม่หนีก็ย้อนมันไม่หนีเนี่ย
มีโพงมันหนียาก
ก็นั่นน่ะ
เออ
มันมันมันก็ที่มากวนเด็กน้อยนี่น่ะ
ทำไงทีนี่
ไปเคลียร์ในห้องน้ำมันน่ะ
มันก็อยู่ในบ้านเลย
เดี๋ยวมันก็หนีใหญ่เดี๋ยวมันมันพักมันพักแล้วมัน
ไปดีกว่าเออ
เอาอุดคนอีก
ถือออกมา
เออแค่ละ
เออ เดี๋ยวควัน ให้มันหนี
พอยังคลิปอ่ะ
พอแล้ว